สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงของผู้ที่เกิดในวันอังคารค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แม่หมอตั้งใจทำให้เลยค่ะว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดวงของชาวของที่เกิดของคนที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงกันบ้าง แล้วเราต้องทำอะไรเสริมเพิ่มเติมให้เฮงปังและเป็นสิริมงคลค่ะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานแล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครพิเศษดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันค่ะ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ แล้วก็คำทำนายชุดนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์เกิดแสงสว่างใดแม่หมอก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาที่ฐานไปพร้อมๆกันนะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขออนุญาตให้เปิดทางชาววันอังคารค่ะ และขอให้คำทำนายชุดนี้เป็นประโยชน์ค่ะ เกิดแสงสว่างเป็นสิริมงคลกับชาววันอังคารนะคะ เรามาหยิบสิบใบแรกกันก่อนค่ะ แปดถ้วยค่ะ Strength ค่ะ โอ้ ราชินีสิงโตนะ ราชินีถือถ้วยค่ะ Temperance ค่ะ ราชาถือถ้วยค่ะ อืม เก้าถ้วยค่ะ The Fool ค่ะ The Star ค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ ต้องบอกว่าชาววันอังคารในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการสิ้นสุดปัญหาหรือการยุติปัญหา หรือบางอย่างมันที่แบบมันจบมันสิ้นไปแล้ว มันก็จะแบบว่าเด็ดขาดอะค่ะ แบบว่าเอ่อ เริ่มต้นใหม่ไปตายเอาดาบหน้าอะไรลักษณะแบบนี้ คือคุณอาจจะแบบว่าทิ้งตัวตนเก่าๆ ทิ้งเรื่องเก่าๆ หรือว่าไม่เป็นไรชีวิตนี้ไปหาปลายทางเป้าหมาย หรือไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หลายคนอาจจะกลับบ้านนะคะ ดูจากพลังงานหรือหลายคนอาจจะกลับไปเริ่มต้นอะไรใหม่ในพื้นที่บ้านเกิด หรือว่าในพื้นที่ที่มีพ่อคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย หรือว่าหลายๆคนอาจจะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเริ่มอยากจะทำอะไรเหมือนกับพักมานานแล้วอะค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอออยากจะเริ่มต้นอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้อยากจะทำอะไรหลายๆคนมีการปรับเปลี่ยนกลับไปใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆหรือว่าบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในลักษณะที่แบบว่าอยากจะเอ่อเริ่มต้นหรืออยากจะมาทำอะไรที่เป็นของของตัวเองหรือว่าอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของการศึกษาในการเรียนรู้การทดลองนะคะหรือว่าการลองผิดลองถูกหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆซึ่งถ้าดูจากพลังงานนะคือแม่หมอว่าชาววันอังคารอ่ะมีสอง character คือหนึ่งคือใครที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าคนที่ทดลองทำอะไรจะรู้สึกสนุกรู้สึกแบบว่าเฮ้ยแบบเออ สนุกอะเหนื่อยก็ก็อยากทำแล้วก็เหมือนกับต้องทำอะไรสองอย่างหรือต้องทำอะไรด้วยตนเองหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า happy แล้วมีความสุขแล้วมันมีตารางพื้นที่เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคุณเห็นทิศทางแล้วก็มีหลายๆคนมีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยรู้งี้ทำตั้งนานแล้วแบบเหมือนกับว่าเออรู้สึกมีอิสระมากขึ้นในขณะเดียวกันชาววันอังคารบางท่านที่เหมือนกับ เริ่มต้นมาแล้วทำมาแล้วในเดือนนี้เป็นเดือนของการสานต่อเป็นเดือนแห่งการปรับเปลี่ยนเป็นเดือนแห่งการที่แบบว่าทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างลองเรียนรู้นะคะทำทำนู่นทำนี่ทดลองทำนู่นนี่อาจจะมีการใช้ในเรื่องของการขนส่งหรือการเปลี่ยนสายขนส่งหรือว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบว่าเปลี่ยนถ่ายสินค้าหรือการลดล้างสต็อกหรือการทำอะไรมากมายคือเหมือนในเดือนนี้คุณค่อนข้างใช้ความคิดเยอะในการที่แบบ จะปรับเปลี่ยนหรือจะทำอะไรแต่มันมีเรื่องเดียวอย่างหนึ่งรู้ป่ะคือสิ่งที่คุณทำอ่ะถ้าสมมติว่าคุณเป็นร้านออนไลน์หรือเป็นแม่ค้าออนไลน์ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ลูกค้าแบบนึกถึงคุณนะจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบในสิ่งที่มันมีในตลาดเยอะแต่เขานึกถึงคุณมันเหมือนกับว่าเออร้านคุณอ่ะติดหูเป็นที่รู้จักอ่ะอย่างนี้ดีกว่าหรือแบบว่าลูกค้ากลับมาใช้ซ้ำอ่ะแบบนี้นะคะประเด็นที่สองคือเหมือนคุณมีความคิดในเรื่องของการอยากจะปรับเปลี่ยนจะทำอะไรขยับขยายบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในการแบบจัดร้านใหม่นะคะทำความสะอาดหรืออาอาจจะ อยู่ในทำอะไรในพื้นที่ที่แบบมีการปรับมีการทำมีการอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้แบบว่ามันมีเรื่องของแบบ ฮวงจุ้ยที่ดีหรืออาจจะแบบว่าทำให้เกิดแบบเป็น new normal ทำให้เหมือนกับว่าสว่างสดใสมากขึ้นอันนี้อาจจะหมายถึงชาววันอังคารในหลายๆคนที่เริ่มเข้าสู่การปฏิบัติในช่วงเข้าพรรษาหรือว่าเป็นเดือนแห่งการจริงจังในการที่แบบคุณทำแล้วก็มีการอุทิศบุญแล้วอาจจะมีหลายๆคนเริ่มเห็นผลจากการอุทิศบุญจากการแบบปฏิบัติจากการทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนอาจจะมีโชคนะอ่าหลายๆคนอาจจะมีโชคหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าแห้งแล้งจากโชคลาภมานานแต่ชาววันอังคารในเดือนสิงหาคมคุณมีโอกาสที่จะมีโชคเพิ่มขึ้นแล้วหลายๆคนก็อาจจะมีเกณฑ์ในการคิดอยากจะธุดงค์สักการะแต่อาจจะติดเรื่องของตารางเวลาหรืออาจจะติดเรื่องของพื้นที่แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เอ่อถ้าไปไม่ได้ก็ลักษณะมีการน้อมจิตหรือมีการส่งบุญหรือมีการฝากเงินทำบุญกันลักษณะแบบนี้นะคะแล้วชาววันจันทร์ในไม่ใช่ชาววันจันทร์ขอโทษค่ะชาววันอังคารในเดือนสิงหาคมเนี้ย คุณมีเกณฑ์ที่จะผูกพันหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับทางน้ำค่อนข้างเยอะ ในความคิดของแม่หมอหมอกำลังมองว่าหนึ่งคือคุณอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับการเอ่อกรวดน้ำ อันนี้พลังงานที่หนึ่งขึ้นนะ พลังงานที่สองคืออาจจะเป็นลักษณะของการที่หลายๆคนอาจจะมีการเอ่ออยากจะ ทำอะไรอาจจะขอพรเทวดาทางน้ำเบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางน้ำที่แบบว่าคุณมีความเคารพศรัทธาเป็นกรณีพิเศษอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากจะเห็นการขยับขยาย แต่สำหรับพลังงานที่ขึ้นชัดเจนที่เป็นพื้นดวงที่ชาววันอังคารแบบชัดเจนมากๆในเวลานี้คือแม่หมอกำลังจะบอกว่า เอ่อคุณจะมีการปรับเปลี่ยนมีการเริ่มต้นดีๆมีเรื่องราวดีๆโดยเฉพาะในเรื่องการงานให้เห็นส่วนในเรื่องของการเงินจะยังเป็นลักษณะของการเงินที่ยังหมุนเวียนนะคะมีเข้าซ้ายจ่ายออกขวาแต่ว่ามันสามารถที่จะแบบรับผิดชอบหรือดูแลในสิ่งที่เป็นภาระความรับผิดชอบของคุณได้นะคุณอาจจะมีการเจรจาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการประนอมหนี้หรือลักษณะของการเจรจาในเรื่องการเงินแล้วมีโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จให้คุณมีมี จังหวะเวลาในการตั้งต้นเพื่อที่จะหายใจหรือทำอะไรต่อไปแต่ว่าถามว่าวันนี้ชาววันอังคารน่ะสิ่งที่คุณกังวลมากคือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือในเรื่องของทิศทางในการขยับขยายชีวิตเพราะว่าไพ่อะมันขึ้นขนาดเหมือนกับว่าบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่ากล้าที่อยากจะทำบางทีก็กลัวที่อยากจะทำบางทีก็มีความรู้สึกลังเลที่อยากจะทำแต่โดยภาพรวมของชาววันอังคารในวันนี้คุณต้องเดินต่อแล้วคุณต้องไปต่อต้องเดินหน้าเท่านั้นถอยหลังไม่ได้แล้วว่ามันเหมือนกับว่าลักษณะพลังงานไพ่บอกว่าบางทีคุณอาจจะลังเลเพราะว่าคุณรู้สึกแบบไม่มั่นคงไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าซึ่งผิดวิสัยคุณนะปกติคนวันอังคารเป็นคนทำอะไรทำจริงเป็นคนลุยกล้าคิดกล้าทำแต่ในตอนนี้เหมือนกับอาจจะมีความรู้สึกว่ากังวลและลังเลในเรื่องของการปรับเปลี่ยนมีความไม่แน่ใจว่าเฮ้ยจะทำดีไหมจะใช่หรือเปล่าจะเป็นยังไงจะอะไรยังไงไพ่บอกว่าวันนี้ คุณต้องเรียกความเป็นตัวเองกลับมาความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความแข็งแกร่งชาววันอังคารความมุ่งมั่นและความตั้งใจแล้วก็การเริ่มต้นที่แบบว่าเต็มไปด้วยความตั้งใจไพ่มันบอกว่าตารางชีวิตหรือตารางเวลาของคุณนะวันนี้มันเป็น Wheel of Fortune มันกำลังเดินไปเดินไปเดินไปตามหน้าที่ตามบทบาทของของมันแล้วมันก็เหมือนกับว่าให้คุณอ่ะก้าวเดินไปกับเขาแต่ในระหว่างทางอ่ะคือคุณอาจจะขาดความมั่นใจเพราะคุณอาจจะมีความลังเลมีความกังวลในเรื่องกำลังเงินกำลังทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่ไพ่บอกว่าวันนี้คุณไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทุกอย่างเขาจะช้อนรับแล้วไปกับคุณในตลอดระยะทางนั้นเองขอให้คุณมีความตั้งใจมีความกล้าที่จะก้าวย่างและก้าวเดินเท่านั้นเองโอ้สวยงามนะชาววันอังคารแม่หมอว่ามีทิศทางแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่ดีเออแล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วก็คุณจะได้รับการตอบรับจากพลังบุญนะคะเช่นเหมือนกับ ถ้าขอพรเบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้รับการตอบรับหรือแม้แต่ผลบุญอานิสงส์ที่คุณทำในเวลานี้มันก็จะสะท้อนกลับมาทำให้เกิดการเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเกิดการขับเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างซึ่งแม่หมอถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะในเวลาแห่งความสำคัญนี้เดือนนี้สิงหาคมชาววันอังคารมูเตลูยังไงดีกว่าอ่ะมาเสริมดวงเป็นสิริมงคลยังไงให้ปัง เรามาดูสิบใบกันค่ะ เด็กถือเหรียญ ราชินีถือถ้วยโห แปดถ้วย เก้าดาบต้องเอาความกลัวความกังวลออกไปก่อนนะคะชาววันอังคาร หกถ้วย ไพ่สังฆราชค่ะ สองไม้เท้าค่ะ เดทค่ะโอ้โหสามดาบค่ะ แล้วก็สี่ถ้วยค่ะต้องบอกว่าชาววันอังคารนะคุณกังวลในเรื่องสถานการณ์โรคระบาดในเวลานี้จริงๆนะแต่ไพ่บอกว่ากังวลได้แต่อย่าคิดเยอะแล้วชีวิตคุณยังต้องดำเนินต่อไปวันนี้นะสิ่งแรกเลยบ้านใครไหว้พี่ไข่หรือไหว้กุมารนะคะหรือว่าบ้านใครเลี้ยงกุมารขอได้เลยค่ะในเดือนสิงหาคมนี้ชาววันอังคารที่เลี้ยงกุมารขอกุมนะคะแล้วก็มีกุมารหรือว่าที่บ้านมีกุมารจะเป็นคุณไข่หรือไม่ไข่ก็ได้ค่ะขอเลยค่ะเลี้ยงไหว้เขานะคะอธิษฐานขอให้ยอดมีการขยับยอดในทางที่ดีขึ้นค่ะสองคือการส่งบุญแผ่บุญให้กับบุบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่า จิตวิญญาณหรือว่าใครที่คุณแบบที่คุณรู้สึกคิดถึงเขาในช่วงเวลานี้ส่งบุญอุทิศไปให้เขาเลยค่ะเราจะเห็นการเป็นพลังบุญในการขับเคลื่อนอันนี้จะเป็นลักษณะพลังในการแบบช่วยปกป้องแก้ไขหรือช่วยผลักดันให้สถานการณ์ที่ติดขัดอยู่ตรงนี้มีข่าวดีหรือเรื่องมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะอันดับถัดมาค่ะเป็นไพ่สังฆราชขึ้นนะคะเป็นพลังงานที่ขึ้นมาโดดเด่นคือชาววันอังคารในเดือนนี้นะคะใครสวดมนต์เกี่ยวกับสวดบทธรรมจักรนะคะสวดยอดพระกันสวดพระคาถาของหลวงใครนับถือหลวงปู่ดู่และสวดปรับภพภูมินะคะหรือใครสวดพระคาถามหาเมตตาใหญ่นะคะใครสวดกรณียสูตรนะคะหรือว่าใครสวดเกี่ยวกับบท ที่เกี่ยวข้องกับ ช่วงเข้าพรรษาบทเมตตาพระคาถากรณียสูตรพระคาถาเมตตาหรือบทอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อเฉพาะเจาะจงในช่วงเข้าพรรษาที่ ชาววันอังคารท่านใดที่ปวารณาตัวว่าจะเป็นนักบวชหรือเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นผู้ถือศีลอันนี้ค่ะทำเลยค่ะลักษณะนี้เป็นการเสริมดวงชาววันอังคารมากๆเลยนะคะเราจะช่วยให้ให้แบบสถานการณ์หรือการขับเคลื่อนในเรื่องการเงินดีขึ้นถ้าคุณกังวลในเรื่องการเงินนะคะคุณมีกุมารแล้วคุณสวดมนต์หรือเป็นผู้ปวารณาตัวในช่วงเข้าพรรษาที่จะสร้างสมกุศลผลบุญในการสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิทำเลยค่ะพลังงานที่เด่นชัดอีกพลังงานหนึ่งนะคะคือสายหน้าของคนที่เกิดวันอังคารค่ะพลังงานสีฟ้าสีน้ำเงินนาคสีครามใครบูชาพ่อปู่ภุชงค์นาคราชนะคะบูชาพระสายของพระศิวะนะคะหรือใครบูชาพญาอนันตนาคราชนะคะสามารถที่จะอธิษฐานขอพรนะคะชาววันหรือว่านาคที่เป็นวรกายสีดำสีครามที่แบบสีค้ำๆอ่ะสามารถที่จะอธิษฐานขอพรได้อันนี้เสริมมูเตลูเลยค่ะสิ่งที่ชาววันอังคารห้ามในเดือนสิงหาคมนี้นะคะคือเรื่องของงานศพค่ะความหมายคือถ้าไม่มีความจำเป็นในในช่วงเดือนนี้ขอให้งดเว้นการไปงานศพหรือถ้าคุณจะตัดดวงโดยการทำบุญในการฝากซองงานศพหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโลงศพอย่างนี้ได้ค่ะแล้วก็ สิ่งที่ สิ่งที่ที่เป็นมงคลสำหรับชาววันอังคารอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่า จริงๆแล้วชาววันอังคารในในเดือนนี้นะคะเอ่อถ้าเป็นไปได้สิ่งที่สิ่งที่ สิ่งที่อยากจะบอกนะแล้วก็สิ่งที่อยากจะให้เสริมอีกนิดนึงก็คือทำบุญเกี่ยวกับเด็ก ทำบุญเกี่ยวกับเด็กเยอะๆนะคะทำบุญเกี่ยวกับเด็กเยอะๆแล้วก็ทำบุญอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับทางน้ำเยอะๆทางน้ำอย่างเช่นการกรวดน้ำอย่างที่บอกไปนะหรือการทำบุญแบบด้วยน้ำอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยเพราะว่าในพื้นดวงคุณกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนอันเนี้ยแม่หมอแนะนำว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะเราไม่สามารถออกไปทำบุญถวายน้ำอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยได้ก็ลองใช้วิธีนี้ค่ะน้ำในที่นี้มันได้หมดทุกอย่างอะไรที่มันเป็นน้ำเช่นน้ำมันตอนนี้น่าจะต้องการเกี่ยวกับเตาน้ำมันเผาศพในเรื่องของเตาไอ้น้ำมันเกี่ยวกับที่จะเผาศพโควิดอะที่ไหนมีบริจาคชาววันอังคารทำเลยนะคะหรือว่าที่ไหนเขาต้องการบริจาคน้ำนะคะทำเลยค่ะเออทำเลยหรือว่าถ้าเกิดเป็นไม่ได้นะเป็นอันนี้เป็นเคล็ดโบราณก็คือว่าคุณลองแบบ เทน้ำไว้ในบ้านวางไว้ตรงไหนก็ได้อะให้นกมันมากินให้แมวจรหมาจรมันมากินอันนี้เป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารได้เลยเพราะว่าเหมือนคุณต้องการแรงขับเคลื่อนทิศทางการปรับเปลี่ยนให้มันเหมือนกับดวงชะตาของคุณอะดีขึ้นแล้วในเรื่องของการสวดมนต์ก็เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเนาะชาววันอังคารถ้าเกิดว่าใครที่ทำแบบนี้ให้ให้ทำเลยค่ะเพราะว่าเหมือนทำเลยในแล้วในเดือนสิงหาคมอ่ะให้ทำให้เยอะขึ้นเราจะเป็นสิริมงคลสีมงคลแบบชาววันอังคารนะคะคือชาวสีฟ้าสีครามค่ะสีเขียวค่ะแล้วก็ เอ่อสิ่งที่ควรพกติดตัวเหรอ หรือสิ่งที่มีอะไรที่แบบว่าเสริมเพิ่มเติม อันนี้แบบลักษณะของการติดตัวในตรงนี้ไม่มีนะคะ แต่เป็นลักษณะเหมือนกับว่าอยู่ใกล้ๆกับสีเหล่านี้ หรือมีของสีเหล่านี้ หรือว่าใส่เสื้อผ้าสีเหล่านี้ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเป็นมงคล แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ชาววันอังคาร ถ้าเกิดสมมติว่าสามารถที่จะแบบว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะถวายดอกไม้นะคะ ท่านสามารถสามารถออกไปได้นะ ก็แนะนำค่ะให้ถวายเครื่องหอม ถวาย เอ่อ เครื่องหอม ดอกไม้หอมนะคะ สักการะบูชา เอ่อ ในช่วงเทศกาลของในเดือนสิงหาคมนั้นอยู่ในเทศกาลเข้าพรรษา จริงๆแล้วชาววันอังคารสิ่งที่พลังงานขึ้นน่ะในการปฏิบัติบูชา และสำหรับท่านที่ปวารณาตัวเป็นผู้ปฏิบัติบูชาที่ที่เกิดในวันอังคารเนี่ย ท่านลักษณะของท่านคือการใช้พลังงานด้วยจิต หมายถึงการสักการะด้วยจิต การตั้งใจหรือความมุ่งมั่น แล้วก็เหมือนกับการใส่ใจหรือการแบบมีความตั้งใจในการปฏิบัติ อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้ดวงชะตาของคุณในเดือนสิงหาคมเนี่ยเฮงปังและเป็นสิริมงคลแน่นอนค่ะ โอเคเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปกัน ราชินีพระจันทร์ Temperance Magician King of Pentacles สิบไม้เท้า ทุกอย่างจะสำเร็จได้เชื่อมด้วยพลังงาน พลังจิต พลังจิต การปฏิบัติธรรมนะคะ การสวดมนต์ แล้วก็พลังของทางน้ำที่จะปรับเปลี่ยนดวงชะตาของคุณ และที่สำคัญเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เขาจะอวยพรแล้วก็ช่วยคุณ แล้วก็เหมือนกับในเดือนนี้ชาววัน ชาววันอังคารนะคะ ค่อนข้างมีเรื่องที่แบบว่าเหมือนกับ หนักหนาสาหัสอ่ะเออหรือมันมีหลายๆคนที่กำลังจะปรับเปลี่ยนดวงชะตา แต่ว่าพลังงานจากพลังบุญและพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ แล้วก็ทำให้ตั้งทำให้ดีทำให้แต่สุดจุดกำลังสุดความสามารถ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ ชาววันอังคารส่งกำลังใจให้นะคะ ขอให้พลังบุญนะคะ ช่วยปรับเปลี่ยนฐานชีวิตของคุณ แล้วก็ทำให้เกิด ความเป็นสิริมงคลที่แน่นอนกับชาววันอังคารค่ะ แล้วพบกันใหม่กับอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง และฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ